ยีราฟแคระแลมโบครับ สวยๆ
เซลฟี่ ISUZU หาดใหญ่นะคะ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพจ ISUZU หาดใหญ่ให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นรถของปุ้ยของลูกค้าปุ้ยเองนะคะ ที่จะรอออกวันนี้ 23 เดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะ เยี่ยม ป้าเชิญค่ะ
ยีราฟแคระสวยๆกันเลยครับ เป็นเกรด LDA ครับ สีเทาแลมโบ สิ่งที่ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ จะมี ช่วงไฟท้ายนะครับ จะเป็นสีรมดำเข้มขึ้นนะครับ จากตัวเดิมปี 2020 นะครับ เกรด LDA ตัวสูงก็จะมี กล้องมองหลังนะครับ พร้อมกับหน้าจอขนาด 7 นิ้วภายในตัวรถนะครับ ตัวนี้ได้ถอด กันชนท้ายออกนะครับ ตัดซิ่งแต่งโหลดเป็นยีราฟแคระครับ มาดูซีรีส์ยางด้านหน้ากันครับ คันนี้ซีรีส์ยาง ได้เปลี่ยนยางใหม่นะครับ แปลงดุมจาก 6 ออก 5 ครับ ใส่เป็น 5 ก้านนะครับ ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ 255 55 18 นะครับ ขนาดแม็ก 18 นะครับ ขอบยาง ไม่ถึงกับเตี้ยมากนะครับ อยู่ขนาดพอดีพอดีนะครับ โหลดเตี้ยนะครับ เป็นเดิมๆเป็นตัวสูงครับ ตัวนี้เป็นตัวไฮเลนเนอร์ครับ โลโก้ไฮเลนเนอร์ก็จะเป็นตัวสีโครเมียมนะครับ เป็นพิมพ์นูน ส่วนไฟเลี้ยวก็ติดกับกระจกมองข้างครับ ดูลายแม็กด้านหน้ากันครับ ซีรีส์ยางก็ ขนาด 4 ด้านเท่ากันนะครับ มาดูโฉมด้านหน้ากันครับ สวยมากครับ กระจังหน้าที่เพิ่มมาใหม่ก็คือเป็นสีทูโทนนะครับ จากเดิม เป็นโครเมียม2ชั้นสีเทากับโครเมียม เป็น2สีนะครับบริเวณนี้นะครับ ส่วนไฟด้านหน้าก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมกับไฟ daylight ไฟเดียวพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ดูมุมองศานะครับ มุม 45 ครับ หล่อๆครับ เลิกลูกค้าออกวันนี้ครับ จากอีซูซุหาดใหญ่ครับสำนักงานใหญ่ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับกด Subscribe เพื่อดูคลิปถัดไปนะครับว่าจะมี รถเกรดไหนรุ่นไหนออกจากโชว์รูมนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ